สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการขัดรองเท้าหนังสีดำนะครับ นี่ใครที่ยังทำผิดวิธีอยู่ โอ้ไม่ใช่ จะว่าผิดก็ไม่ผิดนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ถูกต้องนะครับ ใครที่ยังใช้แปรงหนังแข็งๆแบบนี้นะ จิ้มลงไปบนแว็กอย่างนี้ แล้วเอามาใส่รองเท้าแบบนี้นะ <laughs> แบบนี้มันไม่ถูกนะครับ มันไม่ได้ทำให้รองเท้าเรา มันงามมันเงาอ่ะ มันไม่ได้ทำให้รองเท้าเราเงาขึ้นนะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดำด้านๆ ขุยๆ เป็นรอยแปรงเป็นเส้นเป็นเส้นไปนะครับ มาเริ่มกันขั้นตอนแรกนะครับ ก็ใช้นิ้วของเรานี่แหละนะ ใช้นิ้วของเรา เราต้องปัดทำความสะอาดก่อนนะ ลืมถ่ายขออภัย ใช้นิ้วของเราเนี่ยวนแว็กลงไป แต่วันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างแค่บริเวณหัวกับส้นกับบริเวณที่มันผ่านมันเลยชายกางเกงเนาะ เราจะได้ไม่เสียเวลาดูกัน จริงๆก็ทำทั่วเลยครับ แต่กลัวจะเสียเวลาดูกันเนี้ยทำทั่วตัวรองเท้าไปเลย แต่มันก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูแค่บริเวณตัวรองเท้านะครับ นี่ บริเวณหัวและส้นที่มันตรงที่มันแข็งๆเนี่ยมันจะขัดเงาได้นะครับ ตรงที่มันนุ่มๆมันจะไม่เงาเท่าไหร่ มันก็มันๆอยู่แต่มันก็ไม่เงาเท่าไหร่นะ นี่ครับลงแว็กลงไปนะครับ นี่ เนี่ยตรงนี้มันเป็นหนังนุ่ม หนังนุ่มเราก็ใช้ได้ทำได้แค่แปรงขนม้าปัดนะครับ บนน้ำนี่ไม่แนะนำเลยบนน้ำไม่ได้ มันจะเป็นขุยพอมันแห้งแล้วมันเป็นขุยนะ นี่ครับ ลงแว็กทั่วแล้ว เราก็รอมันแห้งสักแป๊บหนึ่งนะครับพอแห้งแล้วนะครับ เราก็จะใช้แปรงขนม้านะครับ แปรงขนม้าเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนปิดแว็กไว้ก่อนเดี๋ยวฝุ่นมันจะลงนะ ใช้แปรงขนม้า แปรงขนม้าก็จะเป็นแปรงที่มีขนนุ่มนะครับ ขนมันจะนุ่ม นี่ครับ แค่ปัดๆนี่ก็เริ่มเงาแล้วนะ แปรงขนม้ามันจะนุ่มต่างจากแปรงขนแข็งแบบนี้นะนี่มันเป็นพลาสติกหรือเปล่า เป็นสังเคราะห์นะ ปัดไม่ได้ไม่เงาเนี่ยแปรงขนม้านุ่มๆนะ เงา นะครับ ใช้แปรงขนม้า ช่วยได้เยอะนะครับ แค่ปัดก็เงาแล้วนะดูสิ ดูนะครับดูนะครับ นี่เห็นไหมแปรงขนม้า นี่ครับแปรงขนม้าอย่างเดียวนะเนี่ยแหมเป็นไง ก็เงาขึ้นแล้วนะครับ แค่นี้ใช้แปรงขนม้าอย่างเดียว แต่นะครับสำคัญตรงที่เราจะไม่เอาแปรงไปจุ่ม แว็กนะไม่เอาแปรงจุ่มแว็กมาอย่างนี้เราต้องใช้นิ้วนะครับ ใช้นิ้วหรือสำลีก็ได้นะ นี่พอปล่อยมันแห้งแล้วมาปัดด้วยแปรงขนม้าครับ โอ้โหเป็นไง ง่ายเร็วนะครับแป๊บเดียว ขั้นตอนง่ายๆ2ขั้นตอนเอง3ขั้นตอนขั้นตอนแรกทำความสะอาดนะครับถ้าหนังเปื้อนๆหน่อยก็ใช้ตัวนี้ หรือถ้ามันไม่สกปรกมากนะก็ ล้างน้ำ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันเก่าๆนะครับขัดตามลิ้นรองเท้าเนี่ย แนะนำว่าถ้าแปรงสีฟันที่เอามาขัดรองเท้าแล้วไม่ควรเอาไปแปรงฟันต่อนะ หยอกหยอก นี่เห็นไหม แปรงขนม้าอย่างเดียวก็ได้แล้ว ดูเปรียบเทียบกันนะครับดูเปรียบเทียบกัน ด้านนี้ใช้แปรงขนม้านะครับด้านนี้ใช้แปรงนี้ ต่างกันนะครับ มีความเงา ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่นะครับใช้แปรงขนม้า แปรงขนม้านะใหญ่ถนัดมือนะครับ ปัดขัดขึ้นเงาดีมากเลยนะครับใช้แปรงขนม้าก็เป็นไง สบายเลยคราวนี้ แต่ถ้าอยากให้เงากว่านี้นะ ก็จะต้องมีการเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับหลังจากที่ใช้แปรงขนม้าปัดแล้ว นะครับ อยากให้มันเงาขึ้นกว่าเดิมอีก ก็ต้อง เติมน้ำลงไปนะครับ เราจะ ต่อไปก็จะเป็นการขัดมัน นะขัดมันที่แท้จริงเลย มันแท้แน่นอนอย่างนี้ เหมือนสีเทียนเลยครับนี่โอ้โห อย่างกับสีเทียน เดี๋ยวเราก็เริ่มวนน้ำกันได้เลยนะ <coughs> มันชุ่มเกินก็แปะๆออกมันก็จะออกนะครับ โอ้หอม หอมดี นิดหน่อย ใช้ไปแค่นิดหน่อยนะนิดเดียวนะครับ นี่ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ มีอีกวิธีที่ทุกคนคุ้นเคยกันก็คือใช้สำลีนะครับ สำลีชุบน้ำปั้นให้หมาดนะครับปั้นให้มันหมาด แตะที่แว็กนิดเดียวเหมือนกัน นิดเดียวเหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็มาวน จะใช้ผ้าหรือสำลีก็ได้แต่ผมส่วนมากใช้ผ้าเพราะว่า พอใช้ผ้า มันซักใช้ได้อยู่มันใช้ได้หลายรอบนะครับ สำลีมันใช้แล้วทิ้งไงครับ สิ้นเปลือง นี่ครับพอเราวนน้ำแล้วมันก็จะเงาตรงหนังที่เป็นหนังแข็งนะครับตรงส่วนที่เป็นหนังแข็งก็ จะเงาขึ้นเลย ตรงที่เป็นหนังนุ่มผมจะไม่ขัดจะไม่วนน้ำนะครับจะใช้แปรงขนม้าปัดอย่างเดียวนะครับ นี่ครับประมาณนี้เป็นไง พอโดนน้ำเข้าไปแล้ว เปรียบเทียบกับเจ้านี่นะครับเปรียบเทียบกับเจ้านี่นี่ ดู ตอนนี้ตอนแรกว่าเงาแล้วนะตรงนี้ มา up level ตรงนี้อีกโอ้โหวนน้ำเข้าไปอีก เงากว่าเดิมเลยคราวนี้ ประมาณนี้นะครับ ใจความสำคัญของคลิปนี้เลยก็คือนะครับไม่แนะนำเลยนะ ใช้แปรงที่เป็นหนังแข็งแบบนี้นะครับขนแข็งๆแบบนี้นะไม่แนะนำ ให้เอามาจิ้มแว็กแล้วมาถู นะครับไม่แนะนำเลยนะครับผม ทำให้มันตามขั้นตอนทำแป๊บเดียวจริงๆทำแป๊บเดียวนะครับไม่นาน10 นาทีก็ได้แล้วครับ